อยากรู้ไปซะทุกเรื่อง <laughs> ว่าใครว่าตัวเอง <laughs> เอาละค่ะ วันนี้กับคอนเทนต์นี้นะคะ อีกหนึ่งคอนเทนต์นะคะ ที่พี่เมย์นะ แอบอยากจะรู้แอบอยากจะรู้นะคะ เวลาเราเห็นใครเขาอธิษฐานขอพรหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหม เราก็อยากรู้ว่าอธิษฐานขออะไรอะ่ะ ซึ่งบางทีบางคนนะคะ หรือคนส่วนใหญ่เขาก็จะไม่บอกกันหรอกใช่ไหม แต่ทีนี้นะคะ พี่เมย์แอบถามเพื่อ FC พี่เมย์เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือเป็นชายนะคะ อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าคนของคุณ เวลาเขาอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด ๆ ก็แล้วแต่นะคะ เขาอธิษฐานเรื่องอะไรบ้างเรามาดูนะคะ กับไพ่3ใบที่พี่เมย์จะเปิดให้ต่อไปนี้นะคะ ทุกคนค่ะ คนที่ดูคลิปพี่เมย์อยู่นะคะ หรือคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้กับพี่เมย์นะพลังงานของเราดึงดูดกันนะค่ะ เป็นพลังงานเดียวกันเขาเรียกว่าศีลเสมอเจอกันนะคะ ใครที่มาเจอพี่เมย์นะคะ นึกถึงหน้าของใครคนนั้นของคุณไว้เลยนะคะ แล้วก็อธิษฐานถามไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เวลาเขาอธิษฐานขอพร เขาอธิษฐานขอพรสิ่งใดนะคะ เรามาดูกันกับไพ่3ใบนี้เลยค่ะ อธิษฐานนะคะ นึกถึงหน้าคนคนนั้นของคุณไว้เลยค่ะ ไพ่ทารอตค่ะใครคนนั้นของ FC พี่เมย์เวลาเขาอธิษฐานจิตขอพร เขาร้องขอหรืออธิษฐานเรื่องอะไรบ้างคะ มาดูพร้อมๆกันค่ะ ออกมาแล้วนะคะ โอ้ยไพ่ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่8ไม้เท้า คนคนนี้นะคะ อธิษฐานร้องขอเรื่องการติดต่อสื่อสารกับคุณนั่นเองนะคะ เรื่องการพูดคุยนะคะ ไม่ว่าเขาจะคุยอะไรกับคุณนะคะ เขาบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือเกี่ยวกับตัวคุณด้วยการสื่อสาร ขอให้มันเป็นผลสำเร็จไม่ว่าการจะเจรจาเรื่องราวใดๆก็แล้วแต่ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่8ไม้เท้านะคะ เรื่องของการพัฒนาการงานหน้าที่การงานเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ เราแปลได้ในหลายทางกับไพ่ใบนี้ คนคนนี้อาจจะมีบุคลิกลักษณะของคนที่เป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ และไพ่ขึ้นมาเป็น8ไม้เท้า8ไม้เท้าถ้าเรามองเรื่องการทำงาน เขาก็อธิษฐานร้องขอนะคะ ให้การงานของเขาพัฒนาไปได้ด้วยดี ให้เขามีการเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานแล้วถ้าพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์นะคะ เขาก็อยากให้ความสัมพันธ์ของเขาพัฒนา ไปด้วยดีด้วยเช่นกัน และอีกนัยหนึ่งเป็นไพ่แห่งการสื่อสารอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าเขาจะสื่อสารหรือเจรจาพูดคุยเรื่องราวใดๆก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของหน้าที่การงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยหรือสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจ เขาก็อยากให้มันสำฤทธิ์ผล นี่คือเรื่องราวที่เขาอธิษฐานในความหมายของไพ่ใบนี้ พี่เมย์พยายามอ่านให้ในทุกแง่มุมเลยนะคะ เรามาดูอีกสิคะว่าสิ่งที่เขาอธิษฐานมีอะไรอีกนะคะ ไพ่ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ของ Queen of Wands นะคะ คนคนนี้บอกเลยนะคะ เรื่องการอธิษฐานร้องขอเขาอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือเรื่องราวของการเดินทางนะคะ คนของคุณ ไพ่ขึ้นมายืนยันนะคะว่าเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นราชินีถือไม้เท้า และบอกเลยนะคะ เรื่องหลักๆเลยก็คือเรื่องการทำงานเรื่องประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและเรื่องของการเดินทาง คนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับการเดินทางหรือว่าต้องเดินทางไปมานะคะ ในที่ไกลๆบ่อยๆนะคะ เขาอธิษฐานร้องขอนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและก็การเดินทางของเขาด้วยนะคะ มาดูอีกนะคะว่าสิ่งที่เขาอธิษฐานในใบสุดท้ายใบที่3นะคะ สิ่งที่เขาอธิษฐานและร้องขอคือเรื่องอะไรคะ ค่ะ ไพ่ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ของ1ดาบนะคะ แน่นอนแล้วก็ชัดเจนเลยกับคนคนนี้นะคะ ร้องขออธิษฐานด้วยเขาเรียกว่ารูปร่างหน้าตารูปลักษณ์ความเฉลียวฉลาดนะคะ เขาอยากให้ตัวตนของเขาคำที่เขาร้องขอก็คือการที่เขามีเสน่ห์นะคะ มัดใจไปทุกผู้ทุกคนทุกเพศทุกวัย คำพูดของเขาเฉลียวฉลาดนะคะ ขอให้เป็นคนเขาอธิษฐานร้องขอให้เขาเป็นคนที่มีวาจาที่มีเสน่ห์นะคะ ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครรักใคร่แล้วก็เอ็นดู แล้วขอให้มีรูปลักษณ์ที่สง่างาม มีรูปลักษณ์ที่งดงามทุกคนตกหลุมรักเขา และเชื่อมั่น respect เขาก็คือเคารพเขานะคะ ให้เกียรติเขาในสิ่งที่เขาพูดในวาจาที่เขาพูดและให้เขานะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความ น่าเชื่อถือนะคะ คนคนนี้นะคะกับคำอธิษฐานร้องขอกับเขาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับหน้าที่การงานแล้วในความสัมพันธ์ของเขาด้วยการที่เขาพูดด้วยวาจาที่คมคายและมีเสน่ห์ทั้งตัวในของเขาเองในการพูดของเขานะคะ แล้วก็บุคลิกลักษณะความสง่างาม ความเฉลียวฉลาด นั่นคือสิ่งที่เขาอธิษฐานร้องขอเป็นหลักๆเลยค่ะ